เนี่ยพระแท้นะ
เออพระเนี่ยมันมีพิมพ์เนี่ยที่บอกว่าอยู่ในไอ้บ้าพระอินทร์อ่ะ
เนื้อสายวัดระฆังเนี่ยเขาไม่หนีกันเลยนะอันนี้อยู่ในบาทพ่อโตวัดอิน
อืม
เห็นไหมพอเรามีเจ้าคุณสุพจน์แล้วพระสายวัดระฆังเนี่ยแท้กับเก๊เนี่ยมันต่างกันเยอะนะ
มันมีทับแป้งอยู่
ใช่ นี่พิมพ์ตุ๊กตาวัดพลับองค์นี้ เอาเอาเอาไปเอาไป แบ่งได้แบ่ง โอ้เนี่ยนะ
เนี่ยอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านมีหลายพิมพ์แล้วมีพิมพ์ไหมอ่ะเจ้า
องค์เนี้ยเอาสามพันห้า เนี่ยตุ๊กตาวัดพับเนี่ยอยู่ในบาทหลวงพ่อโตวัดอินเนี่ย โอ้ พระแบบนี้อีกหน่อยเวลาคนรู้ข้อมูลแล้วเนี่ยพระไม่มีให้เก็บไม่มีให้แขวนกันหรอกครับไม่ต้องไปเสียเป็นแสนแสนเป็นล้านล้าน แบบนี้สบายใจครับพี่วรบเนี่ยไม่ต้องไปเสียเป็นแสนแสนไม่ต้องไปเสียเป็นล้านล้านครับ แล้วเนื้อแบบนี้นะฮะ ปิดประตูเก๊ ที่คอยสอนให้ดูเม็ดเขียวเม็ดแดงเม็ดดำมาแบบนี้เลยเนี่ย ไม่หรอกความเก่าของพระวัดสุทัศน์เนี่ยคุณเห็นจนชินตาแล้วนะคนที่มีพระเจ้าคุณสุพจน์มีหลวงปู่นาคถูกป่ะมีพระวัดอินอยู่ในมือเนี่ย เอาที่ทันสมเด็จโตไปดูกันเลยไหม อันเนี้ยทันสมเด็จโตเลยเนี่ยครับ ครับพี่วรลบได้เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนื้อพระสมเด็จโตเลยอันเนี้ย นี่คือเนื้อของวัดระฆัง
พูดถึงก็ตัดไปเนี่ยเป็นชิ้นชิ้นชิ้น
อ่าตัดเป็นชิ้นแล้วไปแกะเนี่ยคือเนื้อวัดระฆังครับ
ไอ้อันนี้เนี่ย
พระแบบนี้นะครับไม่ไม่ไม่มีใครทำเก๊ได้
พระเนื้อมันยากเขาเรียกเนื้ออะไรไป
เนื้อกายศาสตร์เนี่ย
ที่เนี่ยต้องเป็นเนี่ย
เนี่ยพระวัดระฆังครับ นี่คือเนื้อวัดระฆังเลย
เนื้อแก้งง่าย แก้งปุ๊บเลย
เห็นป่ะเป็นแคลเซียมขาว ไม่ได้มีให้เห็นบ่อยๆด้วยนะ ไม่ได้มีพระที่หยิบมาปึ๊บแม้จะเป็นนอกพิมพ์แต่ที่ทันสมเด็จโตที่เป็นเนื้อคือ ไม่มีใครทำพระได้เหมือนของท่านอ่ะมันไม่มีครับมันเป็นพระแท้แต่ในร้อยหกสิบสี่พิมพ์เท่านั้นแบบนี้ไม่มีเก๊ด้วย
คือเนื้อมันเนื้อมันแบบ คือมันเป็นเหมือนนอกพิมพ์ที่คนคนไม่ไม่รู้
อ่า เนี่ยแบบนี้ไม่มีเก๊ด้วยแล้วหยิบมาส่องปุ๊บเนี่ยถ้าเนื้อได้แบบนี้คุณหยิบมาเทียบกับสมเด็จองค์ละสิบล้านเนื้อเดียวกันก็คือแท้ ไม่ได้ เนี่ยแบบนี้ให้ไปประมูลกันเอาเนี่ย โอ้โหผมแกะหักครึ่งนะแล้วก็แกะต้องมี หักครึ่งแล้วแกะต้องมีองค์ละห้าหมื่น
เลื่อยช่องนี้นะเนี่ย พอดีได้ชิ้นหนึ่งได้ชิ้นไม่ใหญ่เลย
ไม่มีโอกาสที่สองวนมาบ่อยๆไม่มีหรอกครับ เนี่ย
นี่กดหัวหมอนี้
ใช่
ผ่ามาสี่ส่วน
ผ่าได้เลยผ่าแล้วแกะเป็นชิ้นส่วนสมเด็จไง
ก็แบ่งเป็นที่ชิ้น
แท้แน่นอนครับอย่างเงี้ยนี่คือเนื้อสมเด็จโตนี่คือพระสมเด็จโตพุทธคุณเท่าองค์ละสิบล้านนะครับ
เอาชิ้น เอาชิ้นด้านล่าง
นี่คือเก่าทันยุคใช่ครับ
ดูเนื้อเนี่ยเนื้อ
ที่เขาหาเม็ดเขียวเม็ดแดงเม็ดดำเนื้อกายศาสตร์เนี่ยอันนี้แหละครับ
มีคนเป็นเนื้อเป็นก้อนอะเห็นปะ
ใช่
มันจะมีอะไรว่างอะอยู่ข้างในเลยเส้นเส้นว่างข้างใน
นี่คือพระสมเด็จโตวัดระฆังพูดได้เต็มปากว่านี่พระสมเด็จโตครับเนี่ยเนื้อเดียวกับวัดระฆังไม่มีผิดเพี้ยน แบบนี้ไม่มีเก๊ครับ ผมพูดเลยนะครับแบบนี้ไม่มีเก๊ครับ ใช่เขาไม่ล้างลักออกอ่ะมันหักไงเขาก็เลยพามจะจะหาอะไรมาต่อไว้ไง
ไม่มีตรงไหน
อ่าเอาชะแลกเอาอะไรมาเนี่ยชะแลกเหมือนชะแลกวัดปากน้ำมาทาไว้ไง
เออ
เห็นไหมครับใครมีพระองค์นี้คุณดูวัดระฆังได้เลยแล้วนี่คือใช้แขวนแทนวัดระฆังได้
เป็นเนื้อข้างหลัง
เนี่ยคุณได้แขวนพระสมเด็จโตครับ โอ้โหครับ อ้าวคุณมีเวลากันอีกนาทีเดียวนะฮะ ไอเราก็ให้เขาหมดแจ็คทำไมไม่เก็บไว้
เออเอาไว้ดู
ทำวิจัย ใครได้ไปไอ้มินจดชื่อด้วยนะเพราะวันหนึ่งที่จะทำวิจัยจะได้ขอพระจากเขา เนี่ยคือทันนี่คือพระสมเด็จโตไม่ต้องบอกว่าทันครับ เนี่ยอันเนี้ย คือสร้างพร้อมกับองค์ละยี่สิบล้านนะครับ อันนี้คือสร้างพร้อมกับองค์ละยี่สิบล้านครับ สิบเอ็ดวิสุดท้ายครับ สร้างพร้อมกับองค์ละยี่สิบล้านส่วนมากพระที่เขาเอาไปตัดแล้วแกะกันหมดขนาดตัดแกะชิ้นหนึ่งยัง ยังยังยังเป็นแสนนะ
ก็คือเนี่ยถ้าตัดไปทำไปแก้องค์เล็กอะบางส่วน
จริงชิ้นหนึ่งยังเป็นแสนนะครับ
เนื้อดีเนื้อดีจริงเขานะ
คืออันนี้คือได้แขวนพระสมเด็จเลย พุทธคุณเท่าองค์นี้ยี่สิบล้านเลยหมดเวลาครับ นะนี่เท่ากับองค์ละยี่สิบล้านเลยครับโอ้ราคาที่ใส่อยู่นี่สะเทือนใจครับ ผมบอกครับราคาที่ใส่อยู่นี่ แค่เราไม่อยากตัดเอาไปเนี่ยอย่าไปตัดนะ จริงๆครับแค่เราไม่อยากตัดครับผมบอกให้
นี่ถ้าเลยได้กี่ส่วนเนี่ย ชิ้น
โหแบบนี้มันคือเท่าองค์ยี่สิบล้านนะครับ
เนื้อนี่ให้ไม่พูดถึงนะเนื้อแบบ
เนี่ยเท่ากับองค์ละยี่สิบล้านนะครับ ผมบอกเลยพี่โอรสกับพิมพ์ปิดสองหมื่นอยู่แล้วล่ะแต่เลขหนึ่งแกอาจจะค้างอยู่ไง แสนกว่าบาทเราก็ให้ไม่ได้อะครับ ใครได้ไปฮะ ครับรับทราบครับพี่วรบ นี่คือได้ส่ององค์นี้ก็ ส่องวัดระฆังได้แล้วเนี่ยคือแขวนเป็นวัดระฆังได้เลย แล้วเต็มชิ้นด้วยนะแจ็ค
ก็เต็มคือพระมันซ่อมมา
เนี่ยตัดอย่างนี้นะ ตัดอย่างนี้
แล้วขวางข้างบน
แล้วขวางอย่างนี้แกะเป็นชิ้นส่วนสมเด็จสิบชิ้นยังได้มือเท่าไหร่เลยเนี่ย
อืม ถ้าติดแก้คะแนนก็ได้เลย
เอาองค์นี้ไปวางคู่องค์ละยี่สิบล้าน
เนื้อไม่แตกต่างหรอก
ไม่เหมือนกันให้โพสต์ด่าผมเลยเนี่ยคือพระของสมเด็จโตครับพระนอกพิมพ์แบบนี้ทำเก๊ไม่ได้เด้อคือมันไม่มีใครรู้ว่าแบบนี้แท้ไง
อืม ใช่มันไม่รู้อ่ะแล้วมันหาตัวตัวยากแล้วเพราะอะไร
แล้วตัวจริงก็ไม่มีครับ
ถูกเนื้อดีอ่ะ
ก็คือนี่คือเนื้อสมเด็จเลยเห็นป่ะ
ดีทั้ง
จะจะแก่กว่าเจ้าคุณสุพจน์กิ๊กหนึ่ง
ไม่หวานก็เลยต้อง
อ่า เนี่ยจะแก่กว่าสมเด็จเจ้าคุณสุพจน์กิ๊กหนึ่ง มีเจ้าคุณสุพจน์ไหมแอดมิน
นี่
เออนี่ไง เนี่ยเห็นไหม ที่ผมบอกว่าถ้าคุณดูเจ้าคุณสุพจน์ได้คุณก็ดูสมเด็จได้อ่ะเดี๋ยวดูเจ้าคุณสุพจน์กัน เห็นป่ะ มันกิ๊กหนึ่งเห็นไหม
แต่มันใหญ่กว่าเขากล้องเนี้ยมันแบบติด
อ่าเนี่ยมันกิ๊กหนึ่งที่ผมบอกไง ไม่เจอหรอกครับคือจะหาแบบนี้ ผมก็ยังผมยังมีเก็บนะ อ่าคือแบบนี้มันไม่มีเก๊ อ่าแล้วเก่าแบบเนี้ย คือต้องบอกว่า
จะไปทำอะไร
เนี่ยคือเนี่ยคือพระสมเด็จโต คุณแขวนแล้วคุณสามารถขอร้อยล้านขอตำแหน่งขอเป็นเจ้าคนนายคนได้เลย นะครับ เนี่ยแล้วแล้วผงเขาน้ำหนักมือนะ
น้ำหนัก
หนัก
แน่นตึกเลย
แน่น อ้าวนี่ไม่เก็บให้ลูกค้าเราแฟนเพจเดี๋ยวหลงแล้วเนี่ยเดี๋ยวหลงแล้วเดี๋ยวหลงเดี๋ยวลืม แหมพอหลวงปู่สุขวางอยู่นี่แฟนเพจผมไปไหนไม่เป็นเลยนะ
องค์นี้
ต้องขออนุญาตว่าองค์นี้ไม่ได้ขายนะครับ
องค์นี้เนื้อโคตรจับเลย
ต้องขออนุญาตว่าองค์นี้ไม่ได้ขายนะครับ เนี่ยต้องขออนุญาตด้วยครับก็กล่าวว่าที่ให้องค์นั้นได้เพราะเราเก็บองค์นี้ไว้ทำงานวิจัย นะครับขออนุญาตนะองค์นี้ไม่ได้ขายนะครับ นะลงโชว์ได้ไม่ต้องแอดมาครับ ห้ามง้อตัดสินใจตั้งแต่ก่อนจะเล่นแล้วว่าองค์นี้จะไม่ได้ขาย
ตรงนี้เนื้อโคตรมันเลย
เนี่ยมีไม้เห็นไหมเขาบอกให้ดูให้ดูไม้
เออ มันจะมีไม้อะไรนะที่เขาใส่มานะ
เศษไม้ที่บอกว่าตำจากครกตำผงในครกเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือมันไม่ต้องเถียงกันไง
มันเป็นไม้มงคลนะ
นะครับก็มีไว้สักองค์หนึ่ง อ่านะครับมีไว้สักองค์หนึ่งเอาไว้คุยกับเขา
เศษไม้มงคล
เห็นไหมครับคุณเชื่อเรื่องพระดึงดูดกันมาไหม และได้มาก็ได้พร้อมกันเนี่ยถึงได้ ประมูลก็ไม่ได้ครับผมเอาไว้ยั่วเฮียแหละเอาไว้มานั่งส่องกัน เฮียขอตลับสมเด็จสักใบครับ และจริงๆพระพิมพ์ที่เขาเล่นกันก็เล็กๆเนี่ยไม่ได้ใหญ่นะอ่า
ไอ้ผาเนี่ยมันน่าจะก้อนมันรู้สึกมันขึ้น
ครับ
ลบเลือดมากเลย
มีดมีดท่านมีอยู่แล้วครับอ่าของการพิมพ์มดเอ็กอ่านี่ เนื้อตะกั่ว อันนี้ร้อยกว่าปีนะตะกั่วแบบเนี้ย
อันนี้ห้าชั้นนิยมนะ ถังใหญ่สองข้างสองถัง
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยคือตรงพิมพ์เป๊ะนะ
นิยม
ห้าชั้นนิยม เห็นไหม มีคนถามบ่อยว่าอ้าวแล้วเนื้อตะกั่วมีไหม
เออ
มีสิครับเพราะตะกั่วเนี่ยเขามีมาแต่โบราณโบราณมีมาหลายร้อยปี
ทำไมมาตะกวนไม่หายอยู่ยากกว่าเนื้อผม
นี่หนูแทะด้วยนะ
เออ
อ่ะให้ไปดูกันไอ้แบบบางอย่างก็ไม่ได้ขายครับอ่าบางอย่างก็เก็บไว้ให้ดู บางคนมีแต่คนพูดเราต้องพอได้ยินปุ๊บมีจริงไหม
เนี่ยคืออย่างเงี้ยคือชัดเจนจบ
อย่างนี้เขาเรียกว่า มีไว้ต้องเรียกว่ามีไว้ทำพิพิธภัณฑ์นี่ ตกลงสมเด็จโต มีพระเนื้อตะกั่วไหมกันเนี้ยห้าชั้นนิยมอะครับเป๊ะ แล้วดูความเก่าของตะกั่วจบไหมจบ เก่ากว่าพ่อเนียม
ใช่เพราะว่าในยุคร้อยร้อยกว่าปีก็สองร้อยปี
อืม เก่ากว่าพ่อเนียม
เรื่องรัตนโกสินทร์ รัตนโกสินทร์
เนี่ยห้าชั้นนิยม
นี่จะเป็นผมมันจะประมาณห้าห้าสอง
ครับความเก่าเนี่ยคือแล้วแบบเนี้ย เอาง่ายๆว่าให้เทพรุ่งนี้ ถ้าเทได้เก่าเท่านี้ได้คุณไปเทปู่เอี่ยมไปเทปู่ยิ้มไปเทพ่อเนียมขายเลย
เออ
ไม่มีทางครับแล้วที่ผมมีให้คุณเห็นเนี่ย ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่อื่นไม่มี เอาจริงเพราะอะไร นะครับเพราะว่า ผมเชื่อนะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงเขาจึงดึงดูดกันมา ก็เอามาให้แฟนเพจดูแฟนเพจผมก็ได้เห็นไปด้วย ท่านคงจะเลือกให้เราเห็นนะครับ คือตอนแรกเนี่ยท่านน่าจะเป็นองค์ที่เอาไว้กดแม่พิมพ์
ใช่
เนี่ย เนี่ย ตอนแรกคมๆกว่านี้ อ่าเอาไว้กดแม่พิมพ์
โอ้โหพระอายุเท่าไหร่มันจะ
ไม่ได้ขายครับแบบนี้ก็คือเก็บไว้เป็นที่ระลึกอ่า
ตกลง เยอะขนาดนี้เลย
คือแต่ละองค์ในไลฟ์ผมเนี่ย อ่านะแต่ละองค์ที่อยู่ในไลฟ์ผมเนี่ยเพื่อนๆจะได้เห็น เนี่ยบางขุนพรหมศูนย์เก้านะ รู้ไหมครับว่าบางขุนพรหมศูนย์เก้านะเวลาดูดูยังไง คือคุณแส่งส่องเข้าไปไม่ได้แส่งส่อง ครับส่องเข้าไปให้เจอเนื้อเก่าอ่ะ เนื้อพระบางขุนพรหมที่แตกกุปีสองพันห้าร้อยที่เอามาใส่อ่ะ เห็นไหม ถ้าเนื้อเม็ดแข็งๆกับเนื้อนอกรุ่นเดียวกันคือเก๊ อ่าถ้าเนื้อข้างในเนี่ยเป็นเนื้อเก่าข้างนอก ใหม่กว่าคือแท้แล้วดูดินี่บดละเอียดยิบเลยที่ใส่เนี่ยไหม
ถ้ามีหยาบหยาบยิ่งยิ่งหยาบอยู่
ใช่เนี่ยเป็นบางขุนพรหมศูนย์เก้า นะ ชุดเขาเรียกว่าชุดยุคแรกๆด้วย
เนื้อผมมันจะไม่ไม่ตายตัวมันจะเป็นเม็ดใหญ่มั่งเล็กมั่ง
เห็นไหมครับเนี่ยบางขุนพรหมศูนย์เก้าเกตทะลุซุ้มอันนี้คือดูง่าย เห็นเม็ดมวลสารเก่าไหม เม็ดเนี่ยมันต้องคือเม็ดบางขุนพรหม มันต้องเก่ากว่าเนื้อนอก อ่า ครับ อ้าว แหมคือจริงๆพระผงเนี่ยมันดูไม่ได้ยากอะไรเลย บางขุนพรหมศูนย์เก้า สังกระจาย อ่ะพี่เดดวี่ เจ้าคุณสุพจน์เนื้อกระจัดอยู่แล้ว เห็นไหม สังกระจายเจ้าคุณสุพจน์เอาเจ็ดพัน หนุมานปู่สุขแหมถ้าหนุมานปู่สุขออกนี่ไม่มีโชว์เขาแล้วนะ สังกระจายเจ้าคุณสุพจน์เอาเจ็ดพันขออย่างเดียวอย่าเอาไปแต่งขายเป็นวัดเงินคลองเตยก็แล้วกัน
แล้วฝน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 ข้างหลังออก
เมื่อกี้มีแต่งองค์นึงไงฝนหลังเลย
แต่คนนี้เวลาใช้ดูเนื้อมันจะ
จัด
เพราะเพราะ
แทบจะแยกไม่ออกเลยว่าเป็น นะว่าเป็นเจ้าคุณสุพจน์หรือว่าวัดเงินคลองเตยหรือบางขุนพรหม พิมพ์สังกระจายก็เรียกทรัพย์ อ่า อยากได้หนุมานปู่สุขโอ้คืนนี้ถ้าหนุมานปู่สุขออกอีกองค์หนึ่งก็ นะอ่ะพี่เดดวี่สังกระจายเป็นพิมพ์ที่หายาก แล้วส่วนมากเขาก็จะไปขายเป็นวัดเงินคลองเตย อ่ะพี่เดวี่จะเอาก็ ต่อได้ เห็นไหมฮะสังกระจายห้าพันมีคนต่อก่อนแล้ว ห้าพันได้ไหมอ่ะให้พี่เดดวี่ไปไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับพี่สาครให้พี่เดดวี่ไปก่อนนะพี่เดดวี่ก็เป็นคนถาม